สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทุกๆคนทุกๆท่าน อ่า ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังนะครับ อยู่กับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับคำเตือนนะครับ ช่องเรานะครับ ช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิด ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีไลน์แอด ไม่มีการโฆษณาลิงก์ ไม่มีการโฆษณาเว็บใดๆทั้งสิ้น นะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณานะครับ ก่อนที่ท่านจะเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นที่เรียกว่าลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ เนาะถ้ามีแนวทางมีสูตร ที่เป็นของตัวเองอยู่แล้วหรือที่มีในใจนะครับ ก็ใช้ของท่านเป็นหลักนะครับ เพื่อนะครับป้องกัน การที่แบบว่าทีหลัง จะมาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ ให้ใช้ของท่านเป็นหลัก นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ วิเคราะห์ สูตร นะครับในส่วนของหลักสิบล่าง นะครับเลขท้ายสองตัวเรียกว่าล่างสองตัวล่าง นะครับของวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ งวดที่แล้วเข้าตัวรองครับ งวดที่แล้วเข้าตัวรองนะครับ อย่าลืมว่าสูตรนี้นะครับ วิธีเนี้ยสองสูตรเนี้ย เพิ่งเข้าตัวรองก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ นอกนั้นเข้าตัวเด่นหมดนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีงวดนี้เข้าตัวรอง นะครับ มาดูกันครับมาดูกันดูการวิเคราะห์ไปด้วย คิดตามไปด้วยนะครับ อ่า สาม ศูนย์ หลักสิบนะครับ เราจะดูกันที่หลักสิบและก็ มาครบ สามครับ เราก่อนอื่นเราพิจารณาหลักสิบก่อน อ่าแล้วเราก็จะไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับว่ามาครบเนี่ยมีโอกาสจะมาได้มากน้อย เพียงใด นะ อ่ามาดูสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง หลักร้อยครับผมหลักร้อยเลขแปดครับ บวกครับหลักหน่วยบนครับเลขสอง บวกหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างเลขศูนย์ครับ บวกหนึ่งครับ เท่ากับ เป็นสิบเป็นสิบเอ็ดก็คือได้หนึ่งครับ หนึ่งบวกหนึ่งครับเป็นสอง นะครับ บวกสองเป็นสี่ บวกสี่ครับ เป็นแปด นะครับบวกหนึ่งครับเป็นเก้า บวกหกครับเป็นห้า หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า ห้าครับ สูตรแรก หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า ห้า ใช่ไหมเลขคงที่ถูกต้องไหม ไล่ดูก่อน สี่ห้าอ่าบวกสองอ่าบวกหนึ่งเอ้ยอ่าบวกสี่ บวกหนึ่ง บวกห้า อืม เป็นแปดบวกหก มาดูสูตรที่สองครับผม หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง เลขหน้าสามตัวที่สองหลักหน่วยแปดครับ แปดอีกแล้ว บวกบวกอะไรบวกแปดครับ อืม แปดบวกแปดเป็นสิบหก บวกหนึ่ง เป็นเจ็ด บวกหนึ่งครับเป็นแปด บวกสองครับเป็นศูนย์ บวกสองครับ เป็นสอง หกเจ็ดแปดศูนย์สองเอ้ยหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งไม่ใช่บวกสองบวกหนึ่ง นะครับ แปด ศูนย์และหนึ่ง <coughs> ชนตัวไหน มีหนึ่งนะครับสองมีไหมไม่มีสี่มีแปด หนึ่งแปดเก้าห้า ชนสองตัวอีกแล้วครับหนึ่งกับแปดครับ ถ้ามา ผมคิดว่า คิดนะคิดคิด เดาๆผมเดาว่า น่าจะเป็นเลขแปด ถ้าให้เดานะ ถ้าให้เดา เพราะว่าผมคิดว่าจะมีเลขคู่ให้ติดแปด ทุกคนตามที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นมาครบได้ไหม สี่เจ็ดมาครบครับ อ๋อนี่ไงขีดไว้อยู่ มาครบ แปดศูนย์ ห้าห้าอ่ะ เจ็ดสาม เก้าเก้า เจ็ดหนึ่ง หกห้า โอ้ยากนะครับ มาครบยากแล้วแบบเนี้ย ศูนย์เก้า อาจจะเป็นความฟุกเกินไปเหมือนอย่างเงี้ยมาครบสองงวด สามงวด อาจจะไม่มาครบงวดเนี้ย อาจจะมาแค่หนึ่งตัว อืม ตัดเป็นมาครบยากเห็นไหมครับ ไอตัวที่มาครบมันแบบ มันดักช่องว่างไม่ได้อะนะครับ แต่ยังไงก็ตามแต่ครับ ยังไงก็ตามแต่ เราก็ จะมาดูกัน ตรงนี้ ทุกคนได้ดูช่องตามหาเลขเด็ดที่ผมลงให้ไหมครับ เข้าอีกแล้วนะครับ เลขกำลังวันประกบ เลขกำลังวันสองชุดประกบกัน เต็มเต็มอีกแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวผมจะไปลงให้นะครับ อ่า นี่ หกคู่อ่ะ มันติดหนึ่งครับทุกคนหนึ่งจะมาหรือเปล่า <laughs> เนี่ย เนี่ยหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นี่ ถ้าหนึ่งเนี่ย ตัวนี้เลยนะ ทุกคน นะ ถ้าหนึ่งตัวนี้เลยนะครับ แถวนี้เลยมีแค่นี้ที่มีโอกาสมา มีแค่ห้าคู่ ถ้าชอบเลขหนึ่ง อืม ถ้าคน ถ้าท่านใดเนี่ยที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้ก็จะงงว่าเอามาเทียบอะไรกับตัวนี้ ตัวนี้คือเด่นนะครับ คู่เด่น ผมจะ ผมจะไม่มีทางทิ้งชุดนี้นะครับ ก็คือผมจะมีชุดที่เป็นหลักอยู่ บนก็จะมีอยู่สามชุด ล่างมีชุดเดียวตอนนี้นะครับ ล่างมีชุดเดียวที่จะค้ำไว้อยู่ ก็คือชุดนี้ได้คู่ดับด้วย ได้เด่นด้วยนะครับ เรากำลังจะมาลุ้นกันว่าเขาจะมาถึงห้างวดไหม สูงสุดอะทำได้ได้ห้างวด ตอนนี้สามแล้ว สำหรับชุดแบบนี้ ตอนนี้สามแล้ว อืม ถ้าติดหนึ่งกับแปดนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่นะ จะ จะกลับมา จะกลับมาตัวเด่นอีกหรือเปล่า หรือจะยังเป็นตัวรองอยู่ แต่ผมคิดว่าน่าจะมาตัวเด่นน่ะ ถ้าไม่ตัวเด่นก็เล็งสูตรนี้เลย หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า ห้า มีแหละ แคปไปได้เลย ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ มันแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะนะครับ อย่างว่าแหละ รางวัลที่หนึ่งไม่ได้ถูกพร้อมกันทุกคนนะครับผม <laughs> บางคนอาจจะถูกรางวัลข้างเคียง เออ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปสาระสำคัญคลิปนี้ก็คือในในส่วนของหลักสิบ อ่า หลักสิบชนกันอยู่ที่หนึ่งกับแปดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักหน่วย พอหลักหน่วยเสร็จปุ๊บ ผมจะทำเลขดับครับ ผมจะทำเลขดับครับ ดับของเราที่ผ่านมานะครับ ดับหลักสิบสามสูตร ดับผ่านทั้งหมด ดับหลักหน่วยสามสูตรครับ ดับผ่านทั้งหมด ฉะนั้น ใคร ตามเลขดับที่ผมทำอยู่ สายเลขดับรอได้เลยครับ มีลุ้นครับ ตัดกับพวกนี้ดีไม่ดีมาได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวรอรับชมรับฟังคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม